สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์ Kuoe เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกายี่ห้อ Kuoe นะครับเป็นแบรนด์ไมโครแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งปกติต้องบอกว่าไม่ค่อยหาดูได้ง่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับญี่ปุ่นที่จะมีไมโครแบรนด์ราคาแบบย่อมเยาออกมาขายให้เราได้ซื้อกันนะครับ คือถ้าเกิดพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ไมโครแบรนด์เนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงพวกคุโรโนะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคุโรโนะเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่แบบราคา 30,000 50,000 หรือว่าแสนกว่าบาทจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือแบบไม่ค่อยย่อมเยาเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะต้องแบบคิดเยอะนิดนึงตอนจะซื้อนะครับ แต่ว่า Kuoe เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาเริ่มต้นประมาณแบบ 7,000 อย่างเงี้ยก็ซื้อได้แล้วนะ ดังนั้นตอนที่ผมไปเที่ยวโอซาก้านะครับผมก็เลยแบบถือโอกาสซื้อเรือนนี้มาใช้งานดูนะครับ แล้วก็หลังจากที่ใช้มาพักหนึ่งละนะครับ แล้วก็สลับกับแฟนใช้ด้วยนะ จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงมัน work ไหมแล้วมันน่าใช้หรือเปล่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะชื่อรุ่นว่า Old Smith 90-001 นะครับ อันดับแรกมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลย ตัวดีไซน์หน้าปัดของ Kuoe Old Smith รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริง ๆ จะมีให้เลือกหลากหลายมากนะครับ คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา marker แบบขีด หรือว่า marker หลักชั่วโมงเนี่ยจะเป็นแบบไม่ได้เป็นขีดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พวกตัวเรือนพวกสีเข็มเนี่ยจะมีให้เลือกแบบค่อนข้างจะเยอะมากนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามีสีอะไรบ้างเนี่ยลองไปดูบนเว็บไซต์เขาได้นะครับ จะมีโชว์ไว้ครบเลย โดยผมเนี่ยก็นั่งเลือกอยู่นานเหมือนกันนะครับ ทีแรกอ่ะผมกะจะเอาตัวที่มันเป็น marker ขีดๆมานะ ไม่ได้ชอบแบบไอ้ marker ตัวเลขมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ดูรีวิวผมมาก็จะพอรู้แหละว่าผมแบบไม่ได้แบบเป็นสายชอบ marker ที่มันมีตัวเลขอะไรเยอะนะครับ ถ้าเลือกได้ก็จะชอบเรียบๆ แต่ว่าเรือนนี้ฟอนต์ของ marker หลักชั่วโมงเขาอะมันดูสวยมากเลยนะ คือมันแบบเป็นฟอนต์เรียวๆ บางๆ modern นะครับ สูงๆหน่อย แล้วก็ marker ตัวเลขเขาอะมันเป็นแบบ apply ด้วยนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามองแบบใกล้ๆเลยนะ แล้วก็มองแบบเอียงๆนะครับ เราจะเห็นมิติของตัว marker เนี่ยมันยกขึ้นมานะครับ แบบเป็นสีดำๆ แล้วก็ดูมีความคมสวยมากนะ อันนี้ก็เป็นจุดแรกเลยที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกแบบเป็น marker แบบนี้มานะครับ ทั้งๆที่ปกติแล้วก็จะไม่ได้เลือกอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ลองดูถือว่าโอเคเลย ส่วนดีไซน์โดยภาพรวมของหน้าปัดเนี่ยก็จะมาแนวคลาสสิกย้อนยุคเลยนะครับ โดยที่เขาก็ reference มาจากนาฬิกาในช่วงยุคปี 1960 นะ เพราะว่าในช่วงยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่นาฬิกาจะมาแนวแบบไซส์เล็กๆนะครับ แล้วก็หน้าตาจะมีขอบรางรถไฟวิ่งอยู่ด้านนอกแบบนี้ คือในแนวเนี้ยเป็นหน้าตาที่กำลังนิยมในช่วงนั้นเลยนะ ทางคุโอะก็เลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างซีรีส์นี้นั่นเอง ด้านบนก็จะมีคำว่าคุโอะนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่าเกียวโต เพราะว่าเรือนนี้เนี่ย headquarter เขาอยู่ที่เกียวโตนั่นเองนะครับ ซึ่งทีแรกอะผมจะไปเยี่ยมชม headquarter เขาละนะครับ กะจะบุกไปหาเลย แต่ว่า plan เวลาพลาดนะครับ ก็เลยสุดท้ายไม่ได้ไปที่สำนักงานใหญ่ แต่ว่าในโอซาก้าเองเขาก็มีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เลยไปซื้อมาจากร้านตัวแทนจำหน่ายแทนนะครับ ไม่ได้แบบไปซื้อจากสำนักงานใหญ่ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังก่อนว่าทำไมมันต้องเป็นเขียนว่าเกียวโตนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาที่ผมว่าทำได้ดีมากนะคือเรื่องของเข็มนะครับ คือเข็มของเรือนนี้เนี่ยจะเป็นเข็มแบบสีน้ำเงินเข้มๆนะ ซึ่งมองไปหลายมุมเนี่ยอารมณ์เหมือนกับพวก blue steel เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลามันเล่นแสงอ่ะมันสว่างขึ้นมาเป็นน้ำเงินที่สวยมากเลยนะ มีมิติในการเล่นแสงที่แบบมัน มีความมืดมีความสว่างปนกันไปแล้วแต่มุมในการหมุนของเราเลยนะครับ อันนี้ทำมาดีเลย แต่ว่าเวลามองในการใช้งานปกติเนี่ยจะดูเหมือนแบบเป็นเข็มดำซะมากกว่านะ อันนี้ก็ลองดูนะครับเนี่ยออกมาโทนมาแบบนี้ คือจะมีความน้ำเงินแค่บางมุมเวลาเจอแบบแสงชิ่งเข้ามาเต็มๆเท่านั้นนะครับ ส่วนหน้าปัดก็แบบเป็นสีครีมๆไข่ไก่ไข่ไก่นิดนึงนะครับ ดูมีความวินเทจย้อนยุคมากอยู่แล้ว ส่วนตัวกระจกเนี่ยตอนที่เราซื้อเราสามารถเลือก option ได้ด้วยนะครับว่าจะเป็น sapphire crystal หรือว่าเป็น mineral crystal นะครับ อย่างผมเองเนี่ยอยากจะลองดูแบบ safe safe ดูก่อนนะครับ ก็เลือกมาเป็น mineral crystal ธรรมดา เป็นกระจกที่แบบโอเค ปกติทั่วไปกันรอยได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ทนเท่า sapphire อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่ม option เป็นแบบใช้กระจก sapphire เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นอีกประมาณ 3-4 พันนะซึ่งผมมองว่าแบบเฮ้ยมันค่อนข้างจะครึ่งหนึ่งของราคานาฬิกาแล้วนะ ก็เลยยังไม่ได้เลือก option นั้น แต่ถ้าเกิดอนาคตจะซื้อรุ่นที่แบบเป็น mechanical รุ่นที่มันแพงขึ้นของแบรนด์นี้เนี่ย ผมก็อาจจะไป way นั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าเป็น mineral นะ แต่ว่าเพิ่ม option ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องควอตซ์นะครับ เม็ดมะยมก็อันเล็กๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายมาก ดึงมาทีนึงก็หมุนตั้งเวลาได้เลยง่ายๆนะครับ แบบนี้นะ ด้านล่างก็มี sub-dial วินาทีอันเล็กๆ วิ่งอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งโอเคนะครับ คือมันเป็นเครื่องควอตซ์แต่ว่าเข็มวิมันเล็ก มันก็เลยดูแบบไม่ได้กวนตากวนใจเรามากนะครับ คนไม่ชอบเข็มกระดิกชัดๆเนี่ย อันนี้ก็น่าจะโอเคขึ้นนะ ส่วนตัวเรือนเนี่ยจะเป็นการขัดเงามาทั้งหมดเลยนะครับ คุณภาพ finishing การขัดถือว่าโอเคนะ คือด้วยความที่เป็นการขัดเงาหมดเลยเนี่ย ผมก็อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าฝีมือในการขัดลายของเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีลาย texture ที่มันเป็นการขัดด้านเลย มันก็ดูเงาๆดีนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าความเนียบความเรียบความเนียนเนี่ยมันระดับไหนก็ต้องตอบว่ามันก็ระดับนาฬิการาคาหลักพันนะครับ มันยังไม่ถึงกับพวกนาฬิการาคาหลายๆหมื่นอะไรแบบนั้นนะ แต่ด้วยความที่แบบมันเป็นการขัดเงามาหมดเลยเนี่ย มันก็จะดูเนียนตาหน่อย แล้วก็ดูเล่นแสงได้ดีกว่านาฬิกาที่มีการขัดด้านเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้มันดูแพงขึ้นอะว่าง่ายๆนะครับ อันนี้ก็โอเคนะ เป็นการเลือก finishing ที่สวยดีนะครับ ส่วนฝาหลังก็ปิดมาแบบนี้เลยนะครับ มีชื่อรุ่น Old Smith มาแบบนี้นะ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีสเปคบอกไว้นิดหน่อย ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องควอตซ์นะครับ เป็นเครื่องควอตซ์ของ Seiko ด้วย เป็น Stainless Steel 316L แล้วก็สำคัญตรงนี้นะครับ นี่ Made in Japan ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของเรือนนี้เลยนะครับ คนที่อยากได้นาฬิกาที่ผลิตในญี่ปุ่นล้วนๆเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ส่วนขนาด case size ต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่ผมว่าน่าสนใจมากนะ คือเวลาเราดูจากหน้าตาเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนแบบ เอ้ย มันดูไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวัดออกมาเนี่ยมันตกอยู่ประมาณ 35 มิลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่แบบอยู่ตรงกลางพอดีเลยระหว่างความเล็กกับความใหญ่อะแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 9.5 มิลเท่านั้นนะครับ ถือว่าบางมากนะ แล้วก็แน่นอนว่า lug to lug เนี่ยมันต้องน้อยแน่ๆนะครับ ออกมาประมาณ 42.8 มิล ส่วนน้ำหนักชั่งออกมานะครับอยู่ที่ 36 กรัมโหเบาสบายมากนะครับ ตามภาษาเครื่องควอตซ์นะ ส่วนตัวสายเนี่ยให้เป็นสายหนังอิตาลีนะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจนิดนึงนะ ตอนแรกคือแบบเอ้ยนาฬิกา made in Japan นาฬิกาญี่ปุ่น ทำไมถึงแบบเป็นหนังอิตาลีนะ คือทำไมไม่เป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าโอเคก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าหนังอิตาลีคุณภาพมันดีอยู่ละ คือ texture ของหนังเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่จับครั้งแรกเนี่ยผมเนี่ยไปนึกถึงพวกสายของ Panerai เลยนะครับ คุณภาพเดียวกันเลยนะ อันนี้บอกได้เลยว่าสายเนี่ยมี texture ที่มีความผิวเรียบผิวเนียนความนุ่มนิ่มด้านบนเนี่ยคือแบบ Panerai ชัดๆเลยอะเอาเป็นว่าแค่สายอย่างเดียวผมก็เชื่อว่าขายเกินพันได้แล้วนะครับ อันนี้ดีมากๆนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยลองมาเป็นหนังกลับให้แบบนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับ การเย็บด้ายก็แบบเป็น tone on tone เลยสีดำนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู texture ใกล้ๆมันจะออกมาแบบเนียนตามากๆ texture จะมีรอย grain ๆแตกๆนิดนึง แต่ว่าเวลาลูบๆเนี่ยดู smooth ดูลื่นมากนะครับ สายโอเคมาก อันนี้สุดยอดเลย buckle ก็จะเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ Kuoe ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อแบรนด์ของเขาประมาณนี้นะ เข็มก็แบบเล็กๆเลย มาลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนเนี่ยก็ใส่ได้ค่อนข้างจะพอดีพอดีนะ แต่ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กกว่า 5.5 นิ้วเนี่ยต้องเจาะรูเพิ่มสักรู 2 รูนะครับ อันนี้คือเหมือนแบบเล็กสุดที่ใส่ได้เลยอะซึ่งถือว่าประหลาดนิดนึง เพราะว่านาฬิกาไซส์ 35 มิลเนี่ยมันควรจะเอื้อคนข้อมือเล็กมากกว่านี้นะ อันนี้คือเหมือนแบบเป็นนาฬิกาไซส์เล็กที่ไม่ได้แบบทำมาเผื่อคนข้อมือจิ๋วๆเท่าไหร่นะครับ คือเหมือนเขาตั้งใจทำมาให้คนข้อมือ 6.5 นิ้ว 6 นิ้วอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ ก็อยู่บนข้อออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์ที่แบบโอ้โหใส่แล้วแบบดูคลาสสิกดูแบบมีความวินเทจความย้อนยุคมากๆนะ แล้วก็ไซส์เนี่ยใส่สบายจะจัดเลยนะครับ ด้วยความเบาแบบนี้แล้วก็ด้วยความบางของเขาอะทำให้เวลาใส่กับเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ย เวลาผมไปทำงานอะแล้วต้องการนาฬิกาที่มันสไลด์เข้าปลายเสื้อเชิ้ตได้ง่าย ๆ อันเนี้ยจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ ทั้งเล็กทั้งบางแล้วก็ใส่ง่ายมาก แล้วก็มีความแบบเบาไม่ค่อยทิ้งน้ำหนักอะไรบนข้อมือเลย ส่วนตัวสายเนี่ยแรกๆมาอาจจะแบบมีความแข็งนิดนึง คือแค่นิดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าแค่ดัดทรงเข้ากับข้อมือสักวัน 2 วันเนี่ยอันนี้สบายละนะครับ อยู่ทรงได้สบายๆเลย แล้วก็ texture ด้านหลังเนี่ยที่มันเป็นหนังกลับอ่ะ มันก็ทำให้เวลาสายเนี่ยพอแปะอยู่บนข้อมืออ่ะมัน smooth มากเลยนะ อันนี้ความรู้สึกแบบมันฟินมากนะครับ ผิวหนังเราจะไม่รู้สึกถึงความเย็นหรือว่าความแข็งอะไรเลยนะครับ มันจะแบบลื่นไหลนะครับ ดูลงตัวมาก อันนี้เป็นสายที่ทำมา work มากๆ เอาไปเอามานะ ผมแอบชอบสายมากกว่าตัวนาฬิกาอีกนะครับ คือนาฬิกาเนี่ยมันดูแบบโอเค เรียบๆ เล็กๆ หน้าตาก็ดูแบบเอาจริงๆ ไม่ได้มีความใหม่อะไรมากนะ อาจจะดูแปลกตาแค่ตรง marker สีดำที่มันดูแบบมีความเนี้ยบมีความลอยขึ้นมาประมาณนึงอย่างเงี้ย แต่ว่าสายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหทำได้ดีเกินคาดจริงๆนะครับ อันนี้ทำมาโอเคเลย ก็สรุปเลยนะครับ โดยภาพรวมนะ ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิกาญี่ปุ่นที่เอาจริงๆ ไม่ได้มีความหวือหวามาก แล้วก็หน้าตาเนี่ยหลายๆ คนอาจจะมองว่าเหมือนกับแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ไม่ได้มีความ unique อะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดพูดถึงคุณภาพหรือว่าคุณภาพในการผลิต หรือว่าคุณภาพวัสดุต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะคุ้มราคาประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรือนนี้เนี่ยผมซื้อมาราคาประมาณสัก 29,000 กว่าเยนนะแล้วก็หัก refund คูณเป็นค่าเงินไทยก็จะตกอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับ 7,000 8,000 น่ะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเพื่อนๆก็อาจจะได้ rate ประมาณแบบ 8-9,000 อะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดกดผ่านเว็บเขานะเพราะว่าซื้อผ่านเว็บเขาเนี่ยเขาจะรวมค่านั่นค่านี่ไปแล้วด้วยมันก็จะแพงขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เวลาซื้อผ่านเว็บไซต์เนี่ยผมว่าราคามันจะแพงไปนิดนึงถ้าเป็นไปได้นะ รอนิดนึงอ่ะแล้วแบบไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองหรือว่าฝากเพื่อนซื้อที่นู่นอ่ะจะคุ้มกว่านะครับคือถ้าเกิดมันเป็นราคาญี่ปุ่นเราซื้อเองโดยตรงเนี่ยมันแบบ 7-8 พันนี่มันโอเคนะมัน make sense แต่ถ้าเกิดมันเริ่มเกินหลักหมื่นขึ้นไปหรือว่ามันมีค่าภาษีนำเข้าที่แบบเราต้องเสียตอนที่เรา ship เข้ามาอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเริ่มแบบแปลกๆละนะครับคือนาฬิกาหน้าตาแบบนี้เรียบๆแบบนี้แล้วเครื่องควอตซ์ด้วยเนี่ยเกินหมื่นเนี่ยมันไม่ควรเลยนะครับและยิ่งแบบเป็นกระจกแบบ mineral ด้วยอ่ะไม่ได้เป็นแบบ sapphire crystal ด้วยดังนั้นก็แนะนำว่าไปซื้อเองโดยตรงนะครับมีใครได้ไปเที่ยวโอซาก้าไปเกียวโตก็ฝากเขาแวะนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นร้านชื่อโทเคียนะครับคือเป็นร้านที่แบบเล็กๆอ่ะนะครับจะอยู่ตรงถนนชินไซบาชิที่แบบมันเป็น shopping street อ่ะมีอยู่ 2-3 สาขาเลยนะในโอซาก้าก็ตามไปเลือกซื้อกันได้นะครับมีนาฬิกาแบรนด์อื่นด้วยแล้วก็จะมีตู้ของคุโอะเนี่ยอยู่เล็กๆเลยนะครับในซอกหลืบเล็กๆดูไม่ได้เด่นมากถ้าเกิดใครอยากได้ก็อาจจะต้องแบบไปหากันนิดนึงนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเผื่ออยากจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ